ตอนนี้ เรากำลังเริ่มต้น การเดินทางเพื่อความสงบ และการบำบัด ทุกคำที่คุณได้ยิน ทุกขั้นตอนที่คุณทำ จะนำพาคุณ ไปสู่ความรู้สึกผ่อนคลาย และมั่นใจมากขึ้น การวิตกกังวล คือสิ่งที่ร่างกายและจิตใจ สร้างขึ้นเพื่อปกป้องเรา เมื่อรู้สึกถึงภัยคุกคาม บางครั้ง หัวใจอาจเต้นเร็ว ความคิดอาจฟุ้งซ่าน หรือร่างกายอาจรู้สึกไม่สบาย แต่ตอนนี้ เราจะเรียนรู้วิธี ที่จะจัดการกับความรู้สึกนี้ เพื่อให้คุณรู้สึกสงบ และควบคุมได้มากขึ้น การเตรียมตัว จะช่วยให้คุณรู้สึกปลอดภัย และพร้อมสำหรับการบำบัด เหมือนการวอร์มร่างกาย ก่อนการออกกำลังกาย เมื่อร่างกายและจิตใจผ่อนคลาย สมองจะเปิดรับการเปลี่ยนแปลง และคุณจะรู้สึกมั่นใจ พร้อมก้าวไปข้างหน้า มาเริ่มต้นด้วยขั้นตอนง่ายๆร่วมกัน หาที่นั่งสบายๆ นั่งหรือนอน ในท่าที่คุณรู้สึกผ่อนคลายที่สุด ค่อยๆปิดตาลง เพื่อโฟกัสกับตัวคุณเองอย่างเต็มที่ สร้างจุดยึดแห่งความสงบ นึกถึงช่วงเวลา ที่คุณรู้สึกสงบ และมั่นใจที่สุด อาจเป็นตอนที่คุณอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ หรือช่วงเวลาที่หัวใจเต็มไปด้วยความสุข นึกภาพนั้นให้ชัดเจน สังเกตความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นในตัวคุณ ตอนนี้ บีบนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ เข้าด้วยกันเบาๆค้างไว้ห้าวินาที ทำซ้ำสามครั้ง เพื่อให้ร่างกายจดจำความรู้สึกสงบนี้ การฝึกลมหายใจด้วยการหายใจเข้าทางจมูกและเป่าลมออกทางปาก ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มฝึกลมหายใจด้วยกัน หายใจลึกๆ เป่าลมออก หายใจลึกๆ เป่าลมออก หายใจลึกๆ เป่าลมออก หายใจโดยอัตโนมัติ พูดกับตัวเอง ด้วยคำพูดบวก พูดในใจ หรือออกเสียงเบาๆว่า ฉันพร้อมที่จะปล่อยวางความกังวล และยอมรับความสงบ พูดซ้ำสามครั้งด้วยความรู้สึกมั่นใจ หากคุณยังรู้สึก ว่าไม่ผ่อนคลายทั้งหมด ไม่เป็นไร ทุกคนมีจังหวะของตัวเอง หายใจลึกๆอีกสักรอบ หรือบีบนิ้ว เพื่อเรียกความรู้สึกสงบกลับมา เมื่อคุณทำตามขั้นตอนนี้ คุณจะรู้สึกพร้อมมากขึ้นสำหรับการบำบัดในขั้นต่อไป และถ้าคุณรู้สึกดีอยู่แล้ว นั่นยอดเยี่ยมมาก เรากำลังอยู่ในจุดเริ่มต้นที่แสนวิเศษ ตอนนี้ เรากำลังเข้าสู่ส่วนสำคัญของการบำบัด ที่เราจะทำงานกับความกังวลของคุณโดยตรง ด้วยวิธีที่ช่วยให้สมองของคุณ เรียนรู้รูปแบบใหม่ๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกสงบ และมั่นใจมากขึ้น มาเริ่มต้นไปด้วยกัน เราจะใช้เทคนิค ที่ช่วยปรับเปลี่ยน วิธีที่สมองของคุณ รับรู้ความกังวล เปลี่ยนความรู้สึก และภาพในใจ จากลบ เป็นบวก ความกังวล มักเกิดจากภาพ หรือความคิดในใจ ที่ดูใหญ่ น่ากลัว หรือชัดเจนเกินไป เทคนิคเหล่านี้ จะช่วยให้คุณ ปรับภาพนั้น ให้เล็กลง มืดลง และแทนที่ ด้วยภาพที่ทำให้รู้สึกดี คุณจะเริ่มควบคุม ความรู้สึกได้มากขึ้น และรู้สึกว่า ฉันทำได้ มาเริ่มต้นด้วยขั้นตอนต่อไปร่วมกัน อย่ากังวลหากต้องใช้เวลา ทุกอย่างคือการฝึกฝน การปรับภาพในใจ นั่งให้สบาย ปิดตาลงเบาๆ ถ้าคุณรู้สึกพร้อม ให้นึกถึงสถานการณ์ ที่ทำให้คุณกังวล เช่น การเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัว เห็นภาพนั้นในใจ ตอนนี้ ทำให้ภาพนั้นเล็กลง เหมือนมันหดลง เป็นจอเล็กๆ ทำให้มันมืดลง เหมือนกับการปรับแสงของภาพให้มืดลง และผลักภาพนั้นให้ห่างออกจากตัวคุณ ตอนนี้ สร้างภาพใหม่ขึ้นมา นึกถึงตัวคุณ ที่ประสบความสำเร็จในสถานการณ์นั้น คุณมั่นใจ สงบ และทุกอย่างราบรื่น ทำให้ภาพนี้ใหญ่ขึ้น สว่างขึ้น และมีสีสันสดใส รู้สึกถึงความมั่นใจ ที่เพิ่มขึ้นในตัวคุณ การเปลี่ยนมุมมอง ถามตัวเองว่า ความกังวลนี้ ให้อะไรดีๆกับฉันบ้าง เช่น ถ้าคุณกังวล เรื่องการพูดในที่สาธารณะ อาจแปลว่า ฉันใส่ใจ และอยากทำได้ดี ตอนนี้ เปลี่ยนความคิดนั้นเป็น นี่คือโอกาส ที่ฉันจะได้แสดงศักยภาพ ของตัวเอง พูดประโยคนี้ในใจสามครั้ง ด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ การสลับภาพในใจ นึกถึงภาพความกังวลนั้นอีกครั้ง เห็นมันเป็นภาพใหญ่ขึ้นตรงหน้าคุณ ตอนนี้ จินตนาการว่า คุณสวิตช์ภาพนั้นออกไปทางซ้ายอย่างรวดเร็ว เหมือนโยนมันทิ้ง แล้วให้ภาพที่เป็นบวกและรู้สึกดีที่คุณมั่นใจและสงบ พุ่งเข้ามาจากมุมขวาล่าง กลายเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ สว่างไสว และชัดเจนยิ่งนัก ทำซ้ำ ห้าถึงเจ็ด ครั้ง จนรู้สึกว่าภาพกังวลหายไปง่ายขึ้น การใช้จุดยึด ถ้าคุณรู้สึกกังวลผุดขึ้นมา ให้บีบนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ที่เราได้ฝึกฝนในตอนแรก รู้สึกถึงความสงบที่ไหลกลับมา คุณสามารถทำตอนนี้ได้เลย ถ้าภาพกังวลยังดูชัดเจนอยู่ ไม่เป็นไรเลย ปรับภาพให้เล็กลง หรือเพิ่มความตลก เช่น ทำให้มันเป็นภาพการ์ตูน หรือมีเสียงตลกตลก ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย ให้พักสักครู่แล้วกลับมาทำใหม่ ทุกครั้งที่คุณฝึกฝน คุณกำลังสร้างเส้นทางใหม่ในสมองที่แข็งแกร่งขึ้น และถ้าคุณรู้สึกดีขึ้นแล้ว คุณกำลังก้าวหน้าไปอย่างยอดเยี่ยม ตอนนี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว เราจะไปต่อในส่วนสุดท้าย เพื่อให้ผลลัพธ์นี้ยั่งยืนต่อไป ขณะนี้ เรามาถึงส่วนสุดท้ายของการบำบัด คุณได้ผ่านกระบวนการสำคัญ ที่ช่วยให้สมองและจิตใจของคุณ เริ่มเรียนรู้วิธีใหม่ ในการจัดการกับความกังวล ตอนนี้ เราจะมาสรุปและวางแผน เพื่อให้คุณนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างยั่งยืน มาเริ่มต้นไปด้วยกัน ผลลัพธ์ที่คุณได้คืออะไร คุณได้ฝึกฝน การปรับภาพในใจ การเปลี่ยนมุมมอง และการใช้จุดยึดแห่งความสงบ สิ่งเหล่านี้เหมือนเครื่องมือที่ติดตัวคุณไป ช่วยให้คุณจัดการกับความกังวลได้ดีขึ้น และสร้างความรู้สึกมั่นใจและสงบในตัวคุณ ทำไมการติดตามผลถึงสำคัญ สมองของเราจะแข็งแกร่งขึ้น เมื่อฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเหมือนการออกกำลังกายกล้ามเนื้อ การใช้เครื่องมือเหล่านี้บ่อยๆ จะช่วยให้ความกังวลลดลง และคุณจะรู้สึกมีพลังในการใช้ชีวิตมากขึ้น คุณจะกลายเป็นคนที่ควบคุมความรู้สึกได้ และมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ เราจะทำให้ผลลัพธ์ยั่งยืนได้อย่างไร คุณสามารถเริ่มต้นด้วยขั้นตอนง่ายๆ เพื่อให้เครื่องมือที่คุณเรียนรู้อยู่กับคุณไปนานๆ การทบทวนความรู้สึก นึกถึงสิ่งที่คุณรู้สึก ตอนนี้ อะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหลังจากการบำบัด คุณรู้สึกผ่อนคลายขึ้น หรือมองความกังวลต่างออกไปหรือไม่ ให้สังเกตว่าคุณรู้สึกอย่างไร หรืออะไรที่คุณภูมิใจที่ทำได้วันนี้ การเลียนแบบความสำเร็จ นึกถึงคนที่คุณชื่นชม ว่าเขาจัดการกับความกังวลได้ดี เช่น เพื่อนที่ดูสงบในสถานการณ์ตึงเครียด หรือบุคคลอื่นที่มีความมั่นใจ คุณเห็นเขายืน นั่งหรือพูดอย่างไร ให้คุณจินตนาการว่าคุณทำแบบนั้น ในสถานการณ์ที่กังวล การใช้จุดยึดทุกวัน จำจุดยึดที่เราสร้างไว้ได้ไหม คือการบีบนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เพื่อเรียกความสงบ คุณสามารถทำตอนนี้ได้เลย และตั้งใจว่าจะใช้มันทุกครั้งที่รู้สึกกังวลในชีวิตประจำวัน การกำหนดเป้าหมายเล็กๆ ในสัปดาห์นี้ให้คุณตั้งเป้าหมายว่า คุณจะใช้เครื่องมืออะไรบ้างจากการฝึกฝนในครั้งนี้ เช่น การเปลี่ยนมุมมองเมื่อเจอความกังวล หรือใช้การสวิตช์ภาพเมื่อความคิดลบผุดขึ้นมา โดยเริ่มจากก้าวเล็กๆ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าความกังวลกลับมาอีก ถ้าความกังวลกลับมาอีก ไม่เป็นไรเลย นั่นเป็นโอกาสให้คุณได้ฝึกฝนเครื่องมือเหล่านี้ ให้คุณใช้การสวิตช์ภาพ หรือใช้จุดยึดทันที ถ้าคุณลืมทำก็ไม่เป็นไรเลย ให้หาเวลาสั้นๆ เช่นตอนแปรงฟัน เพื่อทบทวนเครื่องมือเหล่านี้ ถ้าคุณทำได้ต่อเนื่อง คุณจะรู้สึกว่า ความกังวลน้อยลง และชีวิตของคุณ จะเต็มไปด้วยความมั่นใจ และความสุขมากขึ้น ตอนนี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง คุณทำได้ยอดเยี่ยมมากในวันนี้ และเครื่องมือเหล่านี้จะอยู่กับคุณเสมอ ใช่แล้ว สิ่งเหล่านั้นคู่ควรกับคุณเสมอ